ชวนยายหวีไปซื้อสังกะสีพอดีเจอทิดมีและป้าวีพากันมาจากตลาดนัดบ้านหมี่
แล้วคำที่ได้คืออะไร
คำที่ได้อีกทีหนึ่งครับ
ขอซื้อเลยขอซื้อร้านค้ากิฟฟารีน
ฐานต้องแข็งแรง
เสื้อชั้นในหกฟอง ให้ได้สูงที่สุดนะคะให้ได้สูง โอเค เสื้อชั้นในหกฟองค่ะ
มาเลยใครมีลิงเอาลิงออกมา
ขวามาครับพี่ไปรักขวามาขวามาขวามา ขวามาขวามาขวาขวา ขวามาขวามาขวามา
โอเคหนึ่งลูก
หนึ่งลูกแล้วแตกแล้ว ซ้ายไปครับซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไป
โอ้โหฟาดชุดนี้ได้เลยฟาดชุดนี้ได้หัน ลองฟาดชุดนี้ได้เลย
ตกใส่เนาะบาทที่เนาะ บาทที่นี่ ไปเลยบาทที่พ่อเลยบาท
ครับก็สร้างอยู่นี่ <laughs>
ตกใส่เนาะบาทที่นี่เนาะ ไปแล้วเขาวางเนี่ยก็ไปน้องขอไปที่นี่ ตำมาเลยตับตำต้นไม้ตำปึ้งปึ้งนั่น เอาละบาทที่นี่ไปต่อบาทนี่ต่อ ไปตกใส่เนาะบาทที่นี่เนาะ
วัด โอ้ยไปที่ข้างหลัง สุดยอด เยี่ยมเลยผู้ดับฟิต ค่ะ เยี่ยม หมดเวลา เยี่ยม
ลงไป งาไหมก้มลงก้มลงก้มลงก้มก้มลงก้มก้มก้มลงไปก้มลงไปก้มลงไป ก้มขวานเอาผิดงามาอยู่แม่ป่านนี้ก้มลงอีกก้มลงหมดทุกคนนะครับมันอยู่ทางแต่เด้อ ก้มลงก้มลง ผมยังเดี๋ยวผมนี่
เอาใส่ตัวนี้นะมิตี้อย่าใส่ตัวเดียว
เจ้าของคือว่าถอด ถอดเนี่ยสมาชิกไม่ทำอะไรหรอก ระวังนะ
อยู่ในตัวกับพี่เธอเก่งเท่านั้น
อ้าว
อุดอยู่บ่
ก็ได้ในร่างกายเร็วๆเร็วๆ3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้วนะคะ อะไรที่ตักได้เยอะที่สุด เร็ว เอาแต่น้ำห้ามเอาปิง
อุดเข้าไป พ่อหนูดูซิรูนี่มันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย พ่อทำไมอุดนักหนา
โอ้ยพ่อไม่รู้ จะจับ
เบิร์ด
เดี๋ยวสู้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  สู้ อาจารย์เห็นยัง
คนมัน
เจ้าว่าอุดเนาะ
สั่งความโอ้ยควร
มารักษาถังเจ้าเนาะ เจ้ามารักษาถังแม่ขอกระความก็ เอาไปตักน้ำกันเหมือนมารักษาถังเพื่อกับความทิมก็ อย่างก็มาเฮ็ดนี่ฮะ เอาไงเอาไง โอ้ย
ห้ามพูดนะครับห้ามพูดนะครับ หยุดห้ามพูดนะครับหัก1 คะแนนนะครับ ห้ามพูดเท่านั้นนะครับอุ๊บไว้นะครับ ตรงไปครับตรงไปครับเดินตรงไปเลยครับเดินตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับเอ้ยถูกต้องแล้วถูกแล้วครับ ตรงไปเลยครับยาวๆเลยตรงไปยาวๆเลย เอามือสัมผัสได้ครับหัวแถวหัวแถวมือสัมผัสได้ครับหัวแถวมือสัมผัสได้นะครับ
ยื่นมือออกข้างหน้าด้วยแล้วเดินชนต้นไม้ อะไรทั้งนั้นเลย
มันมีต่างหน่อยอยู่นะครับมันมีต่างหน่อยนะครับ ต่างหน่อยอยู่ทางซ้ายมือของทุกคนนะครับทางขวานะครับ แน่ครับตรงนี้นะครับ
ต้นไม้ต้นไม้
โอเคหนึ่งลูกไปเดินต่อไปครับหาต่อไปครับ ต้นที่ไทยหลายก็มีนะครับไปเลยต้นที่ไทยหลายก็มีลงไป ตรงอย่างเดียวนะครับ
ตรงตรง
ไปไป
อีกแล้ว เอา โอ้ยเฮ็ดจังไดเนี่ย
พวกกันมันก็ตายอาจารย์แล้วก็ตาย
ถือหักถือหัก
หักว่าหัก
เอา เฮ็ดจังไดนี่โอ้ยเนาะน่ารักจริงๆเลยทีมนี้น่ะน่ารักจริงๆหน่อมแนมหน่อมแนม ได้ดอกคุณเจ้า แล้วไม่เสียสละ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยครับมากเลยครับ เยี่ยมมากเลย
ผู้ใดมาใส่เสียไหนก็ใส่เด้อบัดนี้
ปทุมธานีมากับนำมากัน3 คน
ตัวใครตัวมัน
ไม่มีใครมาเลย
แต่มือด้วยนะคะเอาไปเบิดเอาไปเบิดเอาไปแค่เดียว
ให้เพื่อนมาเตะมือกันจังวิ่งด้วยค่ะให้เพื่อนมาเตะมือวิ่งวิ่งค่ะวิ่งมาเตะมือค่ะ
อย่าเกินเส้น
มาแตะมือค่ะมาแตะมือได้จังนาทีแล้ววิ่ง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 ค่ะวิ่ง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 ค่ะวิ่งวิ่งมาแตะมือเพื่อนค่ะแตะมือเพื่อนค่ะอย่าไฟดับนะคะเด้ออย่าไฟดับเออไปไปถอยลงมานะคะถอยลงมาค่ะถอยลงมาเร็ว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 ไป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 เร็วเร็วค่ะเร็วเร็วค่ะเร็วเร็วเร็วอย่าไฟดับนะคะเร็วเร็วเร็วค่ะเร็วเร็วแตะมือแตะมือต่อท้ายค่ะเร็ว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 อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะต่อมือก่อนค่ะแตะมือต่อไปก็เพื่อน
มาเร็วเร็ว
ไปวิ่งวิ่ง เร็ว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 
ไปกลับมากลับมากลับมา
โอ้ยจุดไว้โพด เดี๋ยวมันสิไหม้มือเพื่อนนั่นจุดไว้โพด
เร็ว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 
ค่อยค่อยค่อยอัดหู
2 นาทีผ่าน
ตอนนี้ครับ
น้ำหยดเดียวก็ไม่ได้ ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งโอ้ยไม่ได้มันเหลือไหมคะมันไม่เหลือทำไงได้นี่
คุณอยากชนะไหมถ้าคุณอยากชนะคุณจะอ้อแออยู่คุณอยากชนะได้ไง
ปีที่3แล้วยังไม่รู้เหรอว่าทำอะไร
โอ้โห
ปีที่3แล้ว
โอ้ยตายเกือบไปบ่ได้แล้วมันโอ้ยฮู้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 อย่าระวังอย่าเป็นเรื่องพี่น้อง
รู้แล้วทำไง
นี่ละ
ระวังเหยียบ
เผาเนี่ยที่ละเผาเผาที่ละอาจารย์
โอ้ยนั่นแหละโอ้ยจะสุเผา สิเท่ให้เมิดมือนี่แล้วบางน้ำจักอยู่น้ำใส่มาเท่น้ำบ่มีสิเท่ยัง
อันนั้นละ
อะไรอุปกรณ์ในกาย
ในกายจะ
ทำไมไม่รู้ไปยังถูกจักเบิดเนี่ย
ได้เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่ได้มันออกหมด
อัดไปเด้ออัดไปเด้ออัดไปเด้ออัดไปหายังอัดไปโอ้ยหายังอัดไปเด้อหา
ไปดูรองเท้านะคะรองเท้าจะมาแบบนี้เลยนะ เขาดูหมดน่ะเห็นไหม เห็นไหมเอาแล้วรองเท้าจะได้ไหมเนี่ยคนรักษาถัง
นี่
5 นาทีผ่านไป5 นาทีผ่านไป
ทำเวลานะคะทำเวลาทำเวลานะเดินระมัดระวังเราอยากชนะไหมเราอยากชนะเราทำยังไง
ค่อยจับได้เด้
ไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอกไหมคะ
หาหยังอัดคู่ไว้
คะแนนโดนตัดคะแนน
ซื้อ
อัดทำไม
อัดแล้วเนาะ
ไม่ต้องอัด
จ้างเบาเถอะบ่อัดเป็นสิอยู่บ่
อัดทำไม
อัด
นะครับ
ทำไมอ่ะทำไม
บ่อัดบ่ได้เขาต้องอัดตอนมันจะบ่รั่วที
5 นาที5 นาทีผ่านไปน้ำยังไม่ได้เลย
เร็ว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 
เอาทำไงทำไง
หายังอัดนี่
รุ่นพี่ทำไมตักเต็มรุ่นน้องไม่เต็มทำไงเนี่ย อุปกรณ์มีแค่นี้เหรอคะฮะอุปกรณ์มีแค่นี้เหรอ
บ่อัดคนโอ้ยก็อัดในที่ล่ะให้กระดาษโอ้ยไม่ได้บ่อัดใจคันจะอยู่บ่นายได้บ่
อุปกรณ์จะมีแค่นี้เหรอ
บ่หลายหลายหลายเขาบ่เฝ้า
ถอดเสื้อซับน้ำ
กางเกงไปยังจะบ่แก่ออกในพันผู้ชาย
ว่าถ้าเราแพ้เรามี
แก่เสีย
ต้องชนะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราอยากชนะเราทำแบบไหน
บ้านนี่
เอาทำไงเนี่ยเอาทำไง
ได้กี่บักอันอุทิศบักแก่กางเกงเลยเด้อ
7 นาทีผ่านไป7 นาทีผ่านไป7 นาทีผ่านไปน้ำยังไม่ได้เลย
ทำยังไงก็ได้ให้น้ำไม่รั่วบ่ได้ชนะดอกห้อง
โอ้ย
ให้ของในไกล